ส่วนสองสาวสวยคู่นี้ค่ะ ก็เรียกว่าโอ้โหฮอตไม่มีแผ่วจริง ๆนะคะสำหรับพี่ฟรีนสโรชาค่ะ แล้วก็น้องเบ็คกี้รีเบคก้า นะคะทุกคนค่ะที่ช่วงนี้เนี่ยแบ่งเวลาถ่ายทั้งซีรีส์ปิ่นภักดิ์แล้วก็ถ่ายภาพยนตร์ยูเรนัสนะคะ ที่อเมริกามาด้วยนะจ๊ะสำหรับสองสาวสวยของเราค่ะ แต่ถึงงานจะยุ่งรัดตัวกันแค่ไหนนะคะ พี่ฟรีนค่ะ ก็ไม่ลืมที่จะ happy birthday นะคะ น้องเบกกี้นะจ๊ะ เป็นคนแรกนะ เพราะว่าน้องสาวคนสวยคนนี้ค่ะ อายุครบ 21 ปีค่ะทุกคนค่ะ ไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเอง21 ปีฟังไม่ผิดนะแม่
ครับ
นะคะ ตัดกลับมาที่แม่
กับตัวเลขแล้วก็บวกไปนิดนึง
<laughs> กับตัวเลขบอกไป1 12หรอ
12แล้วก็ 12แล้วก็บวกไปอีก21
ไม่จริง ตอนนี้เธอกำลังเฟกประชาชนทั่วโลกอยู่
อีกสองอีกนิดนิดไปฝากธนาคารไว้นิดก่อน
โอเคค่ะ ที่สำคัญนะ เขายังมีการมอบของขวัญให้กันด้วยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยมาเมาส์กันสักนิดนึงนะคะ ว่าทำไมต้องเป็นของชิ้นนี้ค่ะ รวมไปถึงปีหน้าปี 2024 แล้ว อยากจะมีของขวัญอะไรให้เป็นของขวัญกับตัวเองบ้างเดี๋ยวให้น้องๆมาเปิดใจกันเลยค่ะ
อ๋อ
No More Blue ใช่ไหม
No More Blue ใช่ไหมคะ1 ล้านวิวแล้วใช่ไหมเย่แฟนๆ
เย้
น่าจะเปิดฟังกันวนๆๆๆใช่ปั่
ใช
่นๆ เพราะว่ารอคอย
ทุกคนดีใจดีใจมากๆ
ทุกคนดีใจ เพราะว่ารอคอยกันมานานมากๆค่ะ ตั้งแต่ซีรีส์จบเลยแล้วก็เพิ่งได้on แบบ Official สักที
ใช่ เราได้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วยน่ารัก It's like feel vlog vlog หน่อย
น่ารั ก ใช่ ไปเที่ยวกันไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไร feel นั้น
สามม่อนไปเที่ยว ปีนี้คือเรียกว่าโตบนเครื่องจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า Happy Birthday บนเครื่องกลับมาจากอเมริกา แต่ว่าทุกคนให้ความอบอุ่นและให้รู้สึกว่ามันเป็นวันที่ special มาก ๆ แล้วหนูดีใจกลับมาก็เจอแต่โปรเจกต์เต็มไปหมดเลยทั้งคาเฟ่ art gallery แบบ billboard everything ก็คือรู้สึกว่า โอ้ขอบคุณขอบคุณมาก ๆ คือมันใจฟูใจฟูสุด ๆ ปีนี้ 21 ละ ปีนี้ให้ผ้าพันคอค่ะ
เพราะว่ามันเราเริ่มทริปด้วยการไปอเมริกาพอดี ก็เลยไม่รู้ว่าจะหาอะไรที่เหมาะกับเขานะช่วงเวลานั้น ได้ดีเท่าผ้าพันคอ เพราะว่าอากาศหนาวมาก
อเมริกาคือ
ติด -1ค่ะหนาวมากถ่ายกันคือหูชาเลย
ติดลบ แต่ว่าภาพสวยภาพสวยมาก ๆ ปีนี้เหรอ ไม่มี ไม่มี
มีเวลาพักผ่อน
มีเวลาพักผ่อน มีรอยยิ้มให้ตัวเองเยอะ
อืม
ๆ ค่ะ จริง ๆ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยู่ในอายุ 20 21 สักพักแล้ว หนูมันอยู่แบบ 25 <laughs> like ลืมตลอดเลยค่ะว่าจริง ๆ ตัวเองแค่เพิ่ง 20 ต้นๆเองค่ะ แต่ว่าแค่ have fun every day มีความสุขค่ะ แล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะมากๆค่ะ
อ๋อพวกหนู no plan เลยค่ะ เพราะว่าทำงานจนวินาทีสุดท้ายที่จะได้วันหยุด ก็เลยคิดว่าแบบอาจจะพักผ่อน
นอนดีกว่า
กับครอบครัวดีกว่า
ใช่
ปีหน้าจะเป็นออกกองซะส่วนใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเริ่มถ่ายหนัง แล้วก็ตอนนี้ออกกองซีรีส์อยู่
ซีรีส์แหละค่ะ
ก็คือคิวเยอะมากๆ ใช่ แต่ก็จะมี World Tour เนาะ
ใช่
บ้าง
สิงคโปร์พูดได้แล้ว
สิงคโปร์พูดได้ค่ะ
แต่ว่าอันอื่นน่าจะยังต้องอุบไว้ก่อน
อันอื่นอันอื่น อันอื่นแถบเอเชียค่ะ ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีประกาศออกมา
ใช่
ปีหน้าเหรอ หนูฝันไปก่อนว่าอยากได้บ้านเหมือนเดิม เพราะว่าปีนี้ก็ฝันแต่ว่าพอฝันมันไม่เป็นจริงก็เดี๋ยวเก็บไว้ปีหน้า ถ้าปีหน้าหนูไม่ได้หนูก็ฝันเหมือนเดิม ปีหน้าก็ฝันเหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณค่ะ เพราะว่าปีนี้มีหมาแล้วไง ปีหน้าก็มีบ้าน
เบคก็เบคอยากเรียนจบ
อ่า
อยากเรียนจบ อยากเรียนจบใช่ค่ะ เพราะว่าปี 4แล้วอีกนิดเดียวก็จะได้เรียนจบแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่น้องอยากให้เกิดขึ้นในแบบปีหน้านะแม่นะพี่ฟรีนเองก็อยากได้บ้านนะคะ ก็ขอให้สมหวังเนาะนะคะ
ครับ
เพราะว่าน้องก็บอกว่าเป็นฝันที่ก็ฝันมานานแล้วแหละนะคะ ถ้าไม่ได้ปีนี้ก็ไม่เป็นไรก็ไว้ปีหน้าก็ได้นะคะ
อ๋อ
ส่วนน้องเบคของเราก็อยากเรียนจบแล้ว แต่อย่างที่น้องบอกตอนนี้น้องคือ 20 21 ใช่ปะแต่น้องมีความรู้สึกเหมือนแบบ 25 26เพราะว่าก็ด้วยภาระหน้าที่อะไรใด ๆ ก็จริง ๆ คือน้องทำงานกันก็ค่อนข้างที่จะแบบหนักมาก ๆนะคะ ทุกคนค่ะ ออกงานบ่อยเวอร์ช่วงนี้นะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะรวมไปถึงวันเกิดของน้องก็อย่างที่น้องเล่าไปเลยค่ะ
อ่า
ก็มีการ happy การบนเครื่องนะจ๊ะ แล้วก็มีของขวัญก็คือผ้าพันคอนั่นเอง ก็คือช่วงนั้นถ่ายยูเรนัสอยู่ค่ะทุกคนค่ะ แล้วอากาศคือหนาวมากนะคะ ก็เลยแบบอ่ะเป็นผ้าพันคอแล้วกันจะได้อบอุ่นไปทั้งตัวและหัวใจ-1หนาวนะแม่
ลมหนึ่งคือหนาวนะ
แต่ถ้าคนข้างๆอบอุ่นก็คือยังไง
อื
ก็คือไม่หนาวแน่นอน
ม
<laughs> ทุกคนจ๋านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามผลงานของน้องนะ เพราะปีนี้อย่างที่น้องบอกไปคิวก็ว่าแน่นแล้ว เดี๋ยวดูปีหน้าจ้ะทุกคนจ๋า World Tour มาแน่นอน ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สาวๆจ๋า
Okay.